ลุงโทนี่ครับ ด่าผมจักหน่อยได้บ่ครับ
ด่าอะไรไม่เอามัน เยอะแยะแล้วคนให้ด่าเหนื่อย
ผมขอแล้วครับผมไหวแล้วครับจักหน่อยได้บ่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามัน น่ารำคาญว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกด่าเลยครับไม่เป็นไรใครไม่ใครด่าหรอกครับไม่ค่อยว่าหรอกครับ
เป็นเหี้ยอะไรหน้าเหี้ย
ขอโทษครับ ที่ร้องเพลงให้พี่น้องฟังครับเพลงนี้บอกเลยว่าดังมาก ฟังเสียงผมครับ พอแต่ในย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า
จับครับจับลิขสิทธิ์ มาแอบห้องมันมานี่
ผมลองอยู่คนเดียวนี่แหละครับบ่ได้ลองบ่ได้ฟัง
ห้องผู้เดียวถึกจับครับ
ฮะ
ถ้าบ่ห้องทั้งเวทีถึกจับครับ
ต้องห้องที่เวทีบ่ครับ
แม่นครับผมห้องผู้เดียวถึกจับครับ
นี่ครับเจ้าเป็นไผเนี่ยครับ
เจ้าของเพลงครับ
เจ้าลองได้บ่เนี่ย
ห้องได้
ลองได้บ่ครับ
จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมในจากวาง
เดี๋ยวผมจับลิขสิทธิ์ได้บ่ครับ
จับขึ้นบ่
แม่นครับขออนุญาตดื่มนะน้อง
ดื่มไปดื่มไป
ฮะ
ดื่มดื่มดื่มดิ อย่าเมาหลายดิ
ผมจะอยู่หอดเศร้าดิ
จะกินไหล
กินนิดเดียว
กินนิดเดียวเนี่ยกินนิดเดียวก็เมาเจ้าอย่าเมาหลายดิรักษาภาพพจน์เจ้าของว่างเป็นศิลปินนะ อย่าไปกินหลายดิ อย่าเมาหลายมีสติดิมีสติดิเฮ้ยพี่ก๊อตเรียกสติหน่อยดิอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
นิดเดียวเอง
เฮ้ยพี่กุยอย่าไปเมาเยอะดิ เรากินเยอะไม่ดู limit ตัวเองวะ
ว่ามึงไปนอนไปเอาไปกินเองแล้วไหมเอาไปนอนไป
อย่ากินเยอะ